สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับเพื่อนๆ แล้วก็ทุกท่านที่เป็นสายอ่านนะคะแอดวานมีนวนิยายมาฝากค่ะ เป็นนวนิยายออนไลน์นะคะมู่หรงเหว่ยว่านนะคะ ลิขิตหวนรักค่ะ ถ้ามีเวลานะคะไปอ่านกันได้ตอนนี้อัปเดตอีก 10 ตอนใหม่ๆ จุกๆเลยนะคะ เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตัวโกงนะคะ ใหญ่ตัวโกงตัวหลายๆเนี่ยหนีไปอยู่ที่แคว้นฉินได้แล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็ไปก่อเรื่องวุ่นวายที่โน่นอีกนะคะ แล้วก็ทางด้านของทายาทมังกรของแคว้นฉินก็เป็นอะไรที่มีเงื่อนงำอยู่ เพราะว่าตัวของฮ่องเต้อะค่ะ ก็เป็นตัวละครซึ่งเคยเป็นคนรักเก่าของนางเอกนะคะ แล้วทีนี้พอทรยศนางเอกเนี่ยนางเอกก็เลยนะคะสาปแช่งค่ะ นี่คำสาปแช่งก็คือไม่ให้มีทายาทนะคะ ทีนี้ก็เลยมีความกังวลมากเลย เอ๊ะ ต่อไปนี้ก็น่าจะจุนเลยหรือเปล่า ไม่มีใครครองบัลลังก์มังกรนะคะ ดังนั้นการค้นหาแล้วก็การสร้างทายาทมังกรแคว้นฉินจึงมีความสำคัญมากค่ะ แล้วก็ประเด็นไฮไลท์หลักๆ ที่สำคัญอีกนะคะ อีก 2 ประเด็นก็คือว่านางเอกของพวกเรานั้นนะคะ ได้พลังคืนมาแล้วนะคะ ชาร์จเต็มๆเลยค่ะ ก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะ ประสานหยกวิเศษแล้วก็กลับไปที่คุนลุ้นกันนะคะ ก็ได้พลังกลับคืนมาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มีฉากด้วยละค่ะ ก็คือพระเอกกับนางเอกเขาก็แต่งงานกันนะคะว้ายเอาละค่ะ จะให้แต่พระเอกกับนางเอกมีความสุขด้วยกันสองคนก็ไม่ได้นะคะ เหล่าบรรดาตัวโกงแอดวานก็จัดให้ทุกคนนะคะ มีเรื่องราวบนเตียงค่ะ NC ก็มาแน่น ๆ เลยนะคะ แต่ว่าพวกตัวโกงก็ไม่ต้องแต่งกันหรอกเออก็ได้กันเลย <laughs> เอาละค่ะ ก็ถ้าท่านใดมีเวลานะคะ แล้วก็ชอบอ่านนวนิยายจีนโบราณก็เรียนเชิญได้นะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ สำหรับทุกๆกำลังใจค่ะ